สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดเออยกไปเออ
ลืมไปว่ามีแกง
หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ก็มาลุยต่อนะครับผมเอาให้จบนะครับวันนี้ปิดงานปิดงาน ปิดงานให้เสร็จนะครับผม เอฟ ซี
ทุกอย่างต้องจบ
ไม่เสร็จก็ต้องเสร็จ
วันนี้ต้องจบ
อืม บอกได้คำเดียวไม่เสร็จก็ต้องเสร็จ
มันจบลงแล้วคนดี
อืมพอแล้ว พอแล้ว มาเลย นี่มาพอแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันเรา
เอา
จบกันที นะครับผม
ขวา
ขวา เอียงหมุนหมุน
มาเป็นลูกมาเนี่ยมาเยอะพอมาเนี่ยเอ้า เออโอ้ปอนช่วยงานเนี่ยดีมากเลย โอ้โห
หืมอะไรเหรอ
น้องปอนหยิบหยิบเก้าอี้ช่วยเลยเนี่ย
อาบุญใจ
สุดยอดเลย
เหมือนเพิ่งจะมีความดีมาได้
อะไรอะไร
ทำแบบนี้ได้ไง
พูดมันน้อยใจว่าผู้หญิงความดีวันนี้เอา
ไอ้แผ่นอันนี้เราพอไหม
ไป ไป
แผ่นอันนี้เราพอไหม
พอพอพอ
เอาให้หมดแผ่นกระจบ
พระไม่เป็นไร
ไป
อืม
ใช่ไหม
อีกหนึ่งอันวางเลย
ใช่
นะ
ฮะ
พระไม่เป็นไร
มานี้
ไม่เป็นไร
เอาออกก่อนมา
เอาเอาดีไหมเดี๋ยวมันออกก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อันเอาออกก่อนนี้นะเพราะว่าเรา
อันนี้เอาก่อน
ขึ้นไปยืนข้างบน
เออให้ให้เขาส่งใครอยู่ข้างบนส่ง
ขึ้นเลย
เดี๋ยวไม่ได้หรอกท่านอยู่นั่นดีไม่เกี่ยวเพราะท่านท่าน ทำที่มุงให้ท่านไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
อืม
สวัสดีครับขอ
พี่บ่าวบอกไม่ต้อง
ใช่ไม่ต้อง
ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา
พี่บ่าวอยู่พระมาเยอะ
เนี่ยมา
เฮ้ยตัวเกณฑ์อุ้ย
ไปเยี่ยมกัน
เนี่ยตัวเกณฑ์มันเตกตื่นอุ้ย
สายไฟ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา
วางสายไฟแล้ว โอเคนี่แหละเอา
มันใช่หรอ
ขึ้นเลย
โอ้ยร้อนจังเลย
ไปวันนี้ขอให้กำลังใจก่อนนะ
เหรอ
อืมวันนี้ไม่ไม่ลงมือทำวันสุดท้ายแล้ว
แป๊บเดียว
ให้น้องนุ่งทำบ้างหมดแล้ว
อืม มาขึ้นมา
นี่พลบอล
อะไรพี่ก็ข้าวพักเที่ยงกันไปนิดหน่อย
อู้
โอ้
โดนแล้ว
นั่นนั่นพ่อพ่อโทษอะไรไหมนะ
อู้
เห็นไหมพูดอะไรผิดหรือเปล่านะ
เหลือพี่บ่าวนี่แหละอีก
หัวเลย
พ่อตบหัวดิ
คนหนึ่ง
เออ
เอ้า
มีอะไรไหม
มันจะไม่ตอกโดนมือตุ๊กแกบอก
ห้ามรัดตัวเกณฑ์นะเว้ย
นี่ข้างบนนี้มันก็โผล่ออกมาดูแล้วนี่
มันบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยยายมันเรียกมานะเฮ้ยยาย
เ
เอาเลียเลียเลียปากตัวเกณฑ์จุบปากดิ
อามามามา
จุบปากดิ
อย่าไปสนใจเขาอยู่อยู่ใครอยู่มัน
เอาผ้าใบ เอาผ้าใบให้ นี่นี่นี่ข้างบน
อยู่ใครอยู่มันอย่าไปย่าน
โยนไปเลย
เอาผ้าใบมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาส่งให้น้องน้องเอิร์ธ
ไปยิงเลยดีกว่า
บุกเลยบุกเลย
จัดเลย
วันนี้ไม่จบก็ต้องจบ
ค่ะทีมงาน
เป็นงานทีละพอแล้ว
เอานิมนต์พระลงก่อนได้เลย
ไม่ต้องนะผมบอกแล้วผมบอกท่านแล้ว
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวหัวเนาะ
ใช่ผมบอกท่านแล้วว่าโอเคลูกหลานได้อยู่
ไม่กลัวผ้าใบไปเกี่ยวตก
ไม่ได้มันจะเป็นไม่เป็นไรหรอก
ลูกหลานบอกทำดีๆแล้วกัน
ไม่ได้
มาให้ผมขึ้นไปด้วย ไม่กลัวจะไปโดนอ่ะนะ
เดี๋ยวเออก็ก็เอาพระลงก่อนก็ เอาพระลงก่อนนะ
เราลงยังไง
นะ
เราลงยังไง
ตุ๊กแกไปยังอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็หยิบพระลงมาเลย
ว่า
หยิบมาให้พี่บ่าวสิ
ให้ให้น้องเอิร์ธรับพระเอิร์ธ
รอรับพระ
เออมาเดี๋ยวลุงรับเลย
เฮ้ยหม้อหม้อหม้อ
นั่นเกี่ยวหม้อแล้ว
เอิร์ธ
หม้อเต็มอ่ะ
รออยู่ข้างล่างก่อน
ฮะ
รออยู่ข้างล่างก่อนรอรับพระ
รอผมเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้มนต์พระลงก่อนเพราะว่ากลัวผ้าใบไปโดนเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เจ้าจะไหว
โอ้
เดี๋ยว
ย
ถ้าจะตก เดี๋ยวเดี๋ยวคอยทำงานหน่อย
เจ้าอย่าจ้องหลัง
เออรถรถรถของพระสละ
นี่สามรอบแล้วทีก็จะได้ปิดงานแล้ว
รถหัวเอิร์ธนี่เลยวะ
เดี๋ยวก็อาจจะไปเก็บดาวผ้านิดหน่อยเนาะดาวผ้าแล้วก็พอ
ปิดตุ๊กแก อะไร
เออตุ๊กแกคาบหัวเลยนะ
เอาไปก่อน ไปก่อน
เดี๋ยวก่อนมันพระตั้งตั้งก็ได้ตั้งก็ได้
น้องมาแถวนี้ก่อนก็ได้มั้ง
ได้ไหม เดี๋ยวจะล่วงใส่เรา
เดี๋ยวให้สัน
น่ากลัว
มันหันไปไหนของมันเพื่อน
ต้องเลื่อนอันนี้อีกก่อน
ดีๆนะ
ดีมากดีมากเลย
เลื่อนนี้เป็น ไปโน่นไปโน่นไปโน่น
ไปไหนนู่นเหรอ
เออ อ่าช่วยกันไปวันนี้ไปเก็บงานแล้ววันนี้เก็บงานแล้ว
กินอะไรกินขี้ตุ๊กแก
เออเหม็นเหม็นเฮ้ย อะไรหกวะ
มินมันขี้ตุ๊กแก
เหมือนน้ำที่แก้วหรือเปล่า
คุณทำอีกเนาะ เพราะว่า ลูกพี่ลูกพี่
อะไร
ตัดแผ่นไหนเนี่ย
ไม่เป็นแล้วตัดตัวมือในเป็น
เออพอดีเลยกันไกลเจ้าหันแล้ว เจ้ายิงได้ปะ
อาราเก้า
ผมไปยิงได้ปะ
ใส่ทีมากดิใส่อาหารก็ได้ดิ
ก็ลองดู
อาราเก้าข้างหลัง เดี๋ยวอันนี้ อันนี้มันยังไง
มันเหมือนกลางหนังกลางแปลง
ตัดติดใส่ตรงไหนเนี่ย
น้อง
นี่แหละใส่ตัวนั่นแหละใส่สุดเลย
น้องเอิร์ธน่าจะต้องไปจับ
เออนั่นแหละโอเค ไม่ต้องจับได้อยู่อ่า
โอ้ดาบเก้าขาวเลย
อุ้ย
ถ้าขาวกว่าพี่บ่าวเยอะเลย
เดี๋ยวเออดีมากเลย
ไม่ได้แทงที่บ่ บอบอนั่นแหละ
ตึงตึง
แล้วผมจะขึ้นยังไงเนี่ย
ตึงยังนี่ อ่า
สองครับผม
โอ้ฝีมือ
เป็นเหมือนกันนี่หว่า
มา ไม่ได้ธรรมดานะผม
เนอ
อืม
ไม่ใช่ขี้ขี้นี่หว่า
ได้ หน้าหมา
ชื่อติดเตะ
โอ๊ย
เออตุ๊กแกกับมือ
น่าจะ
ตุ๊กแกกับมือกับตันในซีไม่น่าเชื่อ
ระวังโดนมือตุ๊กแกนะทางนั้น
หรือว่า
ตัวสุดท้าย
ดึงหัวเลย ดึงหัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บ
งานนี้ตุ๊กแกสบายใจแล้วงานนี้ปิดให้มันละ
จบแล้วเวทแล้วล่ะ
มาสบายใจอ่ะ
มันสบายใจป่ะไม่เห็นเราแล้ว
เออเรา
ตุ๊กแกก็เบื่อหน้าเราแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เบื่อแล้ว
ถึงเลย ได้แล้ว
ดึงเข้ามุมสุดๆเลยได้ปะ เออเข้าเลย
เดี๋ยวเนาะ
อ่ะ
เป็นไงล่ะ
ตรงนี้เนาะ
อันนี้มืดเลย ก้าวไปนี่เลย
นี่ไงนี่ไง โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นแผนที่สองนะทีนะ เก็บงานครับงานเก็บงานแล้วครับผมวันนี้เก็บงานแล้วนะครับผม
บอกนะเราจะถ่ายคลิปสบาย
เย็น
ยิงตรงไหนมัน
มาก
ตอนเย็นก็
ดึงเลยดึงปลายสุดตัวนี้เนาะ
ก็จะขึ้นคนของขึ้นรถกลับนะทีนะเก็บเคลียร์ของกลับมาเลยวันนี้นะครับผมรถสองคันนะครับผม รอครับสวัสดีครับ